สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอกระบวนการผลิตผงจิ้งหรีดค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การบดจิ้งหรีดด้วยเครื่อง colloid mill นี่คือวัตถุดิบจิ้งหรีด นำวัตถุดิบจิ้งหรีดที่ผสมแล้วใส่ลงในเครื่อง colloid mill ขณะนี้ตัวเครื่องกำลังทำงาน เมื่อได้ความละเอียดตามที่ต้องการแล้ว จึงเปิดวาล์วเพื่อนำวัตถุดิบออก นำวัตถุดิบมากรอง เอาเศษกากออกอีกครั้งหนึ่ง ด้านซ้ายคือจิ้งหรีด ด้านขวาคือน้ำจิ้งหรีดเข้มข้นที่ได้ ขั้นตอนที่สอง การทำแห้งน้ำจิ้งหรีดด้วยเครื่องสเปรย์ดราย นำน้ำจิ้งหรีดที่ได้ใส่ลงใน feed tank เพื่อทำการปั๊มเข้าเครื่อง spray dry ขณะนี้เครื่องกำลังทำงาน น้ำจิ้งหรีดจะถูกฉีดเข้าไปใน drying chamber เพื่อทำการระเหยน้ำออก โดยการพ่นเป็นละอองฝอย และสัมผัสกับความร้อนจนกลายเป็นผง ผงจิ้งหรีดจะออกมายัง powder bucket ซึ่งอยู่ด้านล่างของไซโคลน ด้านซ้ายคือน้ำจิ้งหรีดเข้มข้น ด้านขวาคือผงจิ้งหรีดที่ผ่านการสเปรย์ดราย หากสนใจสามารถติดต่อตามข้อมูลข้างต้นได้เลยค่ะ